มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่มีหรอคะนู่นไงข้างหลัง นี่นะคะทุกคนวันนี้เรามากินหมูกระทะชาบูกันอีกแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่กุ้งนะคะจะพาน้องดีไซน์นะคะมาบุกบ้านเกลลี่นะคะมาเซอร์ไพรส์เกลลี่ค่ะทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยเกลลี่กำลังเล่นอยู่ทางหน้าบ้านนะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแม่กุ้งกำลังเดินทางมาหาเกลลี่ที่บ้านนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมื่อน้องดีไซน์มาถึงแล้วเนี่ยเกลลี่จะรู้สึกยังไงนะคะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยแม่เกดไม่ได้บอกเกลลี่นะคะว่าดีไซน์จะมานะคะเกลลี่ไม่รู้จริงๆไม่มีการเตรียมไม่มีการบอกเกลลี่นะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเมื่อเกลลี่เจอน้องดีไซน์กันค่ะ ทุกคนตอนนี้แม่กุ้งมาแล้วนะคะเกลลี่กำลังไปข้างบนค่ะแม่เกดหลอกเกลลี่ให้ไปข้างบนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ แม่เกดใช้เกลลี่ให้ไปเอาแบตกล้องให้นะคะทุกคน นี่นะคะแม่กุ้งกำลังลงรถนะคะนี่นะคะ เกลลี่ค่ะสรุปมีไหมคะแบตกล้องแม่ค่ะ ไม่มีเหรอคะ เอาแล้วแม่ทำยังไงเนี่ย ผ้าบังหรือเปล่าลูก นี่นะคะทุกคนแม่กุ้งกับน้องดีไซน์มานะคอยดูนะ มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่มีเหรอคะนู่นไงข้างหลัง ข้างหลัง สบาย ดีใจดีใจ คิดถึงน้องไว้ก่อนๆหน่อยโอ้โห
ไม่มีเหตุผลที่ทำให้ฉันรักเธอ แค่อยากมีเธอยืนอยู่ตรงนี้ก็พอ
กอดๆหน่อยโอ้โห อันนี้นะคะเขาไม่รู้เลยว่าดีไซน์จะมาใช่ไหมเกลลี่โอ้โหแม่หลอกเหนื่อยมากเลยนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะปล่อยให้สองสาวเล่นด้วยกันนะคะโอ้โหวันนี้นะคะดีไซน์มาบ้านเรานะคะทุกคนไปเกลลี่คิดถึงน้องไหมคะ ไปวันนี้ขอบคุณดีไซน์ที่มาเซอร์ไพรส์เราใช่ไหมไปเล่นด้วยกันให้สนุกสนานเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนวันนี้เรามากินหมูกระทะชาบูกันอีกแล้วนะคะหลังที่จากปล่อยให้เกลลี่กับดีไซน์เล่นด้วยกันนะคะนี่เลยหมูกระทะค่ะวันนี้นะคะนี่เลยเจ้าภาพค่ะ <laughs> แม่กุ้งนะคะเลี้ยงอีกแล้วนะคะหมูกระทะนะคะทุกคน นี่น่าทานมาก นี่นะคะทุกคนก็เป็นเวลาค่ำคืนแล้วนะคะตอนนี้เราก็กินหมูกระทะกันใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ไปเดี๋ยวเราพาไปดูสองสาวกันนะคะว่าเกลลี่กับดีไซน์กำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ นี่ธันวาทำอะไรคะกินน้ำอะไรลูกกินน้ำอะไร
ฟังกินอะไร
น้ำอะไร อ้าวเงียบ <laughs> น้ำโค้กบอกก่อน
โคตร
ดูอุ้ย น้ำอะไรครับ น้ำอะไร น้ำโค้ก
น้ำ
ดูโอ้โหน้ำลายไหลน้ำลายไหล นี่นะคะตอนนี้มาในบ้าน แทแดนแทแดนทำอะไรกันคะ กินไอติมเหรอคะ แมงมุม กินกี่อันแล้ววันนี้ กินกี่อันคะ คนละ3อัน คนละ3ดูในตู้เย็นสิกินหมดหรือยังเนี่ย เปิดตู้เย็นกันเร็ว นี่นะคะวันนี้คุณแม่นะคะคุณพ่อไปซื้อไอติมให้ หมดเลยนะคะถุงหนึ่งนะเป็นไอติมโค้กใช่ไหมนี่หลักฐานหลักฐานหลักฐาน กินแล้วต้องเก็บห้ามลืมนะคะเข้าใจไหมคะ ไม่กินหมูกระทะกันเหรอคะสองสาวอ่ะไม่กินเนาะ เดี๋ยวดิฉันก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะเข้าใจไหมคะ ฮะ ใช่ก็จะ2 ทุ่มแล้วไงคะ เราเล่นกันมานานมากเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็จะนัดกันใหม่นะคะทุกคนเป็นกำลังใจสองสาวกดไลค์เยอะๆนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเราจะได้มาหากันบ่อยๆนะคะใช่ไหมคะ โอเคค่ะ และนี่นะคะก็จบไปกับคลิปการเซอร์ไพรส์น้องดีไซน์มาหาเกลลี่ที่บ้านนะคะทุกคนตอนนี้ดีไซน์ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะแม่กุ้งกำลังเอารถมารับนะคะ นี่ธันวาก็สนุกสนานใหญ่เลยโอ้โห โอเคค่ะคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนกันอีกหรือจะมาบ้านใครกันอีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย